ราวแขวนผ้าเป็นอุปกรณ์ที่มักพบเห็นได้ทั่วไปในบ้านเรือน ใช้สำหรับการแขวนเสื้อผ้าและของใช้ เช่นกระเป๋า ผ้าพันคอ หมวกเป็นต้น ซึ่งในปัจจุบันก็มีสินค้ามากมายที่วางขายให้เลือกสรรกันตามต้องการ แต่ไม่วิธีการหาซื้อราวแขวนผ้าสักชิ้นนั้นไม่ได้ดูแค่ว่าดีไซน์สวย หรือดูที่ราคาเท่านั้น แต่ยังต้องคำนึงถึงพื้นที่การใช้สอยภายในบ้านก่อนตัดสินใจซื้อด้วย ในครั้งนี้ ทีมงานจึงนำบทความการเลือกซื้อราวแขวนผ้าบาเดี่ยวมาให้สำหรับคนที่มีพื้นที่ในห้องอย่างจำกัดโดยเฉพาะ หรืออาจรวมถึงคนที่กำลังมองหาราวบาเดี่ยวไปใช้งานด้วยนะคะ เพื่อให้ผู้อ่านทุกท่านเกิดไอเดียสำหรับการเลือกซื้อสินค้าที่มีอยู่มากมายหลากหลายนั้นได้อย่างเหมาะสม ตรงกับการใช้งานตอบโจทย์ฟังก์ชันและอื่นๆ ซึ่งจะในรายละเอียดต่อไป นอกจากนี้เรายังได้รวบรวม 10 อันดับสินค้ามาให้คุณในตอนท้ายของบทความเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น โดยไม่ต้องเสียเวลาไปเดินดูเองยังไงล่ะคะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือราวตากผ้าพร้อมตะกร้าโอลิเวียสีขาว Index Living Mall สินค้าชิ้นนี้เป็นราวแขวนผ้าบาเดี่ยวที่มีราวแขวนอยู่สูง สามารถแขวนได้ทั้งเสื้อและชุดกระโปรง กางเกงขายาว ส่วนล่างแบ่งอีก2ระดับโดยล่างสุดเป็นชั้นโล่งสำหรับวางรองเท้า กล่องใส่ของ เหนือขึ้นมาทำเป็นตะกร้าสำหรับวางของอื่นๆ หรือผ้าพับช่วยป้องกันของหล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากฟีเจอร์ใช้งานแล้วผู้ผลิตยังไม่ลืมเรื่องการเลือกใช้วัสดุคุณภาพดีเพื่อความแข็งแรงทนทานสามารถอยู่ในพื้นที่มีความชื้นสูงได้รวมถึงยังใส่ใจคิดเผื่อมาให้มีล้อเลื่อนเผื่อคนที่ต้องการโยกย้ายราวแขวนผ้าเป็นประจำ ไม่ว่าจะเพื่อใช้งานหรือเพื่อทำความสะอาดห้องนั่นเอง ผลิตภัณฑ์ที่ 2 คือราวแขวนผ้า MACKAPÄR มัคคาแพ IKEA รุ่นนี้เป็นราวแขวนที่ออกแบบให้ใช้งานได้ทุกส่วนอีกรายการหนึ่ง มอบความคุ้มค่าแก่ผู้บริโภคและความมั่นใจเรื่องคุณภาพเช่นเคย มีการใช้วัสดุคุณภาพดีแข็งแรงพ่นด้วยสีอีพ็อกซี่กันสนิมออกแบบให้สูงโดยทำเป็นราวแขวนช่วงครึ่งบน ส่วนกลางเป็นตะขอแขวนส่วนบนสุดและล่างแบ่งเป็นชั้นวางของทำให้คุณใช้งานพื้นที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จุดเด่นอีกอย่างของสินค้านี้คือให้อิสระการติดตั้ง โดยคุณสามารถใช้ยึดติดเข้ากับผนังหรือยึดเข้ากับตู้เพื่อเป็นการขยับขยายพื้นที่แขวนเสื้อผ้ามากขึ้นก็ได้ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ราวแขวนผ้าบาเดี่ยว Double A Shop Smart สินค้ารุ่นนี้เป็นราวแขวนเดี่ยวที่ออกแบบฐานให้เป็นทรง A เสริมการรองรับน้ำหนักได้ดี มีรากฐานที่แข็งแรงมั่นคงเลือกใช้โครงเหล็กเนื้อหนาพ่นเคลือบสีสวยงาม กันสนิมมีชั้นวางของ2ชั้นสามารถวางรองเท้า กล่องใส่ของ กระเป๋าและอื่นๆ ซึ่งสามารถรองรับน้ำหนักได้ชั้นละ 5 กิโลกรัมมาพร้อมตะขอแขวนผ้าทำจากพลาสติกอีก 4 ชิ้น ดีไซน์ของราวแขวนนี้เป็นแบบเรียบง่าย วางตั้งได้ไม่เปลืองพื้นที่ เหมาะกับการใช้งานในพื้นที่จำกัด แอบกระซิบนิดนึงว่าทางร้านกำลังลดราคาเกือบครึ่ง ใครที่สนใจต้องรีบไปคว้าไว้ก่อนหมดนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ราวแขวนผ้าบาเดี่ยว KOME Life ราวแขวนผ้ารุ่นนี้เป็นสินค้าคุ้มค่าที่น่าลงทุนชิ้นหนึ่งค่ะ จากรูปลักษณ์ภายนอกอาจดูธรรมดา แต่แท้จริงแล้วนี่คือความตั้งใจของผู้ผลิต ออกแบบให้มีดีไซน์เรียบง่ายแต่เน้นฟังก์ชันเอาใจสายมินิมอลที่ชอบความน้อยแต่มากกล่าวคือทำส่วนบนเป็นราวแขวนแล้ว ยังทำส่วนล่างให้เป็นตะแกรงสามารถวางกล่องใส่ของหรือรองเท้าได้ นอกจากนี้ราวด้านข้างยังทำเป็นราวยื่นออกมาสำหรับแขวนหมวกกระเป๋าและอื่นๆ สินค้านี้ทำจากเหล็กกล้าคาร์บอนคุณภาพดี มีความแข็งแรงมั่นคงรับน้ำหนักได้เยอะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ราวแขวนเสื้อผ้าโมเรลสีดำ Index Living Mall ราวแขวนผ้ารุ่นนี้มีผลิตจากวัสดุคุณภาพดีพ่นสีป้องกันสนิมอย่างดี เสริมให้โครงสร้างแข็งแรงทนทานต่อการใช้งาน รองรับน้ำหนักได้ดีจึงเหมาะกับการแขวนเสื้อผ้าจำนวนมากได้ ออกแบบให้มาพร้อมกับล้อเลื่อน4ล้อบนช่วยให้เคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกคล่องตัวดีส่วนโครงขาที่กางเป็นสี่มุมช่วยให้ตั้งมั่นได้อย่างแข็งแรง มั่นคงสินค้าชิ้นนี้เป็นราวแขวนที่เหมาะกับคนที่อยู่คอนโด หอพักหรือบ้านที่มีพื้นที่ในห้องจำกัดประโยชน์ใช้สอยคุ้มค่ากับราคาใช้งานไปได้ยาวๆเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือราวแขวนผ้า TANKVARD แทงหวาด IKEA รุ่นนี้เป็นราวแขวนผ้าหรือฉากกั้นห้องตามคำเรียกของดีไซเนอร์ ออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่หลายอย่าง แต่หลักๆแล้วมีจุดประสงค์เพื่อใช้แขวนผ้าหรือสามารถพับราวแขวนได้เมื่อไม่ใช้งาน ช่วยประหยัดพื้นที่ใช้สอยเพราะไม่ต้องปล่อยให้ราวแขวนโล่งๆมาเกะกะพื้นที่ในห้องแม้รุ่นนี้จะไม่ได้ทำจากโลหะแต่เป็นที่รู้กันดีว่า IKEA เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ในบ้านระดับสากล อย่างน้อยก็มั่นใจได้ว่าหากซื้อมาแล้วจะใช้งานได้ ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ก็ขอหักคะแนนตรงที่มีราคาค่อนข้างสูงไปหน่อยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ราวตากผ้าบาเดี่ยวรุ่นไวเน็ตสีดำ No Brand ราวแขวนผ้าบาเดี่ยวรุ่นนี้โดดเด่นที่ความเรียบง่าย ใช้งานได้สะดวกเพราะส่วนล่างมีล้อเลื่อนถึง4ล้อโครงสร้างออกแบบให้มั่นคงรองรับน้ำหนักได้ดี ราวแขวนสามารถปรับความสูงและความกว้างได้เกือบ2 เมตร เหมาะสมแก่การแขวนผ้าจำนวนมาก เป็นการออกแบบมาเพื่อการปรับใช้งานให้เหมาะกับความต้องการและพื้นที่อย่างลงตัวที่สุด ทำมาจากวัสดุคุณภาพดีพ่นด้วยอีพ็อกซี่ช่วยป้องกันสนิมและยืดอายุการใช้งานให้ยาวนาน มีข้อต่อทำจากพลาสติกเกรดพรีเมียม ถือเป็นสินค้าคุณภาพราคาน่ารักที่ต้องมีจริงๆ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ราวแขวนผ้าพร้อมตะกร้าผ้า Two Step Shop Smart รุ่นนี้เป็นราวแขวนผ้าแบบที่ผสมผสานเอาคุณสมบัติที่หลายคนน่าจะต้องการมารวมไว้ในที่เดียวคือทำจากโลหะทั้งอัน ส่วนบนทำเป็นราวแขวนผ้าส่วนล่างทำเป็นราวแขวน2ราว ซึ่งสามารถใส่ตะกร้าผ้า3ใบที่มาในเซ็ตเพื่อใส่ผ้าพับแทนการแขวนได้ ออกแบบโครงสร้างให้ตั้งมั่นได้อย่างแข็งแรง รองรับน้ำหนักได้ดีและมีล้อเลื่อนพร้อมกลไกล็อกล้อเพื่อความปลอดภัย สินค้าชิ้นนี้ต้องประกอบเองที่บ้านแต่ไม่ต้องห่วงเพราะทางร้านมีคู่มือและอุปกรณ์มาให้ในกล่องซึ่งคุณสามารถทำเองได้อย่างง่ายดายค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือราวแขวนผ้าติดผนังสีครีมโนแบรนด์ สินค้าชิ้นนี้เป็นราวแขวนผ้าแบบติดเข้ากับผนังด้วยสกรูที่แถมมาให้ในชุด ผสมผสานวัสดุไม้กับโลหะมีราวแขวนทำจากโลหะจึงมั่นใจว่าแข็งแรง รองรับน้ำหนักได้ดีช่วยประหยัดพื้นที่ลอยตัวภายในห้อง เพราะคุณต้องยึดเข้ากับผนังสูงจึงเหลือพื้นที่ใช้สอยในส่วนล่างไว้ในประโยชน์อื่นๆตามที่ต้องการ ดีไซน์เป็นแบบเรียบง่ายทันสมัยมาในสีครีมที่เข้ากับการตกแต่งห้องหลากหลายสไตล์ รวมถึงเฟอร์นิเจอร์อื่นๆภายในบ้านเรือนมีขนาดกระทัดรัดเคลื่อนย้ายได้ง่ายที่สำคัญ ราคาเป็นมิตรมากค่ะคุณ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือราวแขวนอเนกประสงค์3ชั้นฮาโกน รุ่นนี้เป็นราวแขวนแบบเสาตั้งมีโครงแขวนรอบ4ทิศทางสำหรับแขวนเสื้อผ้า หมวกเสื้อคลุมและกระเป๋าใช้วัสดุคุณภาพดีเพื่อโครงสร้างที่แข็งแรง อีกทั้งยังออกแบบให้ขาตั้ง3ขายึดมีจุกยางหุ้มช่วยให้วางตั้งได้อย่างมั่นคง ไม่ล้มง่ายและไม่ทำลายพื้นผิวในห้องหากเลื่อนไปมา นอกจากนี้วัสดุที่ใช้ยังมีการเคลือบป้องกันการเกิดสนิม ดัดให้เป็นทรงโค้งมนไม่เป็นอันตรายและสามารถรองรับน้ำหนักได้ดี คุ้มค่าอย่างยิ่งแก่การใช้งานระยะยาว คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด